สวัสดีค่ะพบพอกับเหม็งแดง Channel นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้พามาค้นเพื่องเนอกจากพี่น้องค้นเพื่องไว้ให้ง่วยควายค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศดีแห้งจ้ะลมเย็นแห้ง ไปจ้าไปค้นเพื่องกันจ้า เก็บเพื่องกันจ้า บ่าวเหม็งไปแบกเพื่อง เก็บเพื่องกันแล้วจ้า ยันฝ่ายันฝนนะจ้าเก็บไว้ก่อนจ้าพี่น้องจ้า เริ่ม
พี่เขาครับ กระบอกหุ้ง
ก็พอ มาแข่งเกินไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ
ปลาสอน ปลาขอน ปลาเข็ง
เจ้าของว่า
หามาเมื่อวาน
คนไหนเป็น
อืมขอบลูก อืม ขอบใส่ นี่แล้ว
อู้ยังทำไม่ทันเนี่ย กินกินมาหมากได้พอตั้งแต่หกโมง
หกทุ่ม นายยายามันไง
วันนี้ ที่มีมาต้มอันนั้นกินอีก กินก๋วยเตี๋ยวนะแม่มันอีก
พอท่านตายบ่
กินสามรอบแบบเพื่องสามกอดต้องแบกซอยกันเด้
อืม
ต้องแบกเพื่องซอยกัน หามเป็นลม เป็นลูกผู้ชายต้องแบกเพื่อง
กินแต่ขวัญอุ้ยอ้าวไม่น่าทำ
มากินเลย ผู้ใจนะ
มันสั่งขาดิ
บอกให้เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
มันไม่คือรถบ่หูบ่
จะผัดบ่
ฮะ
จะผัดบ่ อืม
บ่บ่แมนว่าบ่แมนดาอักอักนะจ๊ะ
จะผัดประมาณเดี๋ยวพ่อไปด่าเขา
เสียงดังค่ะ
เมื่อกี้ไปด่าเขาอยู่
บ่ได้บอกว่าคอยว่าให้ได้ยินนะเนาะจะได้หู
มีก็กินยังด่าเขาอีกอ่ะ
แล้วไงลูก มือ มือ มือไปเติมน้ำมันก็คือกัน
ขับรถก็จะขี่ก็จะผัด
โอ้ย ลมแห้งแต่นอนจ้ะพี่น้องจ้า บุดปีกระหนองเก็บเพื่องต่อไม่พอจ้า ลมก็แห้งแห้งจ้ะ เก็บเพื่องเนาะจ้ะ เอาไว้เพื่อสิให้ควายไว้กินนา เวลาหนาฝนไหมค่ะ เก็บไว้ให้ควายเนาะค่ะพี่น้องจ้ารถกำลังอัดก็มีจ้ะ แดดกะแดดโหดตอนนี้ กำลังแดดเลยจ้ะแต่ก็มีลมอยู่จ้ะ
ไปลบด้วยเพราะนั้นเพื่อนเพื่อนหายเลย เอามา เอามาได้เพื่อนหายนั่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะไปรับชมคลิปนิ้วแดงด้วยค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บักโกนาจ้า
ไปโรงเรียนเหรอ
เมืองงามๆเลยจ้ะนี่ผู้ใดอยากปะนี่ โกนา